ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาแห่งน้ำใจ และความหวังท่านทรงมอบให้พระสกนิกรไทยได้อยู่ร่มเย็น พลิกผืนดินได้กลายเป็นทองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องทั่วถิ่น ได้ลงมือทำมาหากินบนแผ่นดินทองของตัวเอง โมเดล โคกหนองนาศาสตร์พระราชาบริหารจัดการ
ต้นไม้ต่างๆปลูกไว้ในพื้นที่โคกหนองนา บนพื้นที่สามไร่ของนายอภิเชษฐ์มาราศรี เกษตรกร บ้านโนนสะอาด หมู่ที่เจ็ด ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น กำลังออกผลผลิต และเก็บเกี่ยวได้กว่าครึ่ง หลังจากใช้เวลาปลูกเพียงหนึ่งปี นายอภิเชษฐ์เคยเล่าไว้ว่า เมื่อก่อนทำนาปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว และเกิดใช้สารเคมีหลังฤดูการเก็บเกี่ยว ต่อมาได้ปล่อยให้พื้นที่ว่าง ทำให้ที่ดินเสื่อมโทรม จึงหันมาใช้เกษตรอินทรีย์ ปลูกพืชผสมผสาน หลากหลายชนิด ทั้งพืชอายุสั้นและพืชอายุยาว แล้วต่อมาได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ของโครงการพัฒนาชุมชน โดยแบ่งพื้นที่เป็นสามไร่ โดยใช้ประโยชน์เต็มพื้นที่ทุกไร่ หนองน้ำที่เก็บน้ำได้เต็มความจุ และคลองไส้ไก่ที่ทำหน้าที่ส่งและกระจายน้ำ สร้างความชุ่มชื้นให้พื้นที่แปลง ทั้งเลี้ยงปลา ทั้งทำนา ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชอายุสั้น ใช้ประโยชน์หมุนเวียนตามคันนา ตามหลักคันนาทองคำ โดยเฉพาะพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ เริ่มออกดอกออกผล สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต ลดรายจ่ายในครัวเรือน เป็นรายได้ให้กับตนเอง และที่สำคัญยังแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วย ในโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักของทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล กิจกรรมคือ มื้อสามัคคี โดยการปลูกป่าห้าระดับ สูง กลาง เตี้ย เรี่ยดิน ใต้ดิน จำนวนหนึ่งร้อยกว่าต้น ประกอบด้วย สูง คือ ตะเคียน ยางนา สัก กลาง คือ มะม่วง มะพร้าว ไผ่ เตี้ย คือมะเขือ กะเพรา พริก เรี่ยดิน คือแตงโม ฟักทอง อัญชัน ใต้ดิน คือมัน เผือก ข่า ตามหลักทฤษฎีบันไดเก้าขั้น ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น พอกิน ควรเริ่มด้วยการให้ความสำคัญด้านข้าวปลาอาหารในพื้นที่ของตนเอง ควรปลูกพืชผักสวนครัวให้พอกิน พอใช้ การประหยัดทั้งเครื่องนุ่งห่มและสมุนไพร พออยู่ คือมีไม้ให้พอสำหรับสร้างที่อยู่อาศัย และถ้ามีสิ่งที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้แล้ว ก็จะนำไปสู่บันไดขั้นที่สี่ พอร่มเย็น บันไดขั้นที่ห้าและหก บุญและทาน เมื่อเรามีพอแล้ว ก็นำที่เหลือมาแบ่งปัน เพื่อเป็นการฝึกจิตใจ ให้ละทิ้งซึ่งความโลภ เชื่อในฤทธิ์ของทาน คือการให้ดังที่พระเจ้าอยู่หัวทรงบอกไว้ ขาดทุนคือกำไร ขั้นที่เจ็ด การรักษา เมื่อเรามีพออยู่แล้วและรู้จักแบ่งปัน แล้วนั้น ต่อไปคือการรู้จักเก็บรักษา โดยการใช้ภูมิปัญญาในการแปรรูปอาหาร เพื่อจะได้มีอาหารกินทั้งปี และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตของเราเองอีกด้วย บันไดขั้นที่แปด การขาย ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงจะไม่ได้เป็นเศรษฐกิจการค้า แต่ก็ไม่ใช่เศรษฐกิจหลังเขา จึงสามารถทำการค้าขายได้ แต่ต้องรู้จักพอประมาณ และทำตามลำดับขั้น โดยของที่นำไปขายคือสิ่งที่เหลือจากทุกขั้นตอน บันไดขั้นสุดท้าย ขั้นที่เก้า ขาย คือการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกันทั้งประเทศ เพื่อขยายผลความสำเร็จ เช่น กำลังเกษตรโยธิน